พร้อมเนาะไปห้าสี่สามสองค่ะพี่เป้สำหรับงานนี้
ครับ
เป็นยังไงบ้างเราก็คือหนึ่งในคนที่ร่วมโปรเจกต์นี้ด้วยค่ะ
ใช่ครับ ดีใจที่มีงาน Bangkok International Film Festival ที่กรุงเทพครับ เพราะว่าเอ่อปีที่ผ่านมาเนี่ยก็
ค่ะ
The Stone แล้วก็หนังอีกหลายๆเรื่องได้พารวมถึงทักก้าแล้วก็กระทรวงวัฒนธรรมได้พาผมแล้วก็ทีมงานไป festival ก็หลายที่อยู่
ค่ะ
แล้วเราได้เห็นประโยชน์ของมันครับ ไม่ใช่แค่ในเรื่องของวงการอย่างเดียว เป็นเรื่องของสถานที่ด้วย
จ้ะ
เป็นเรื่องของเมืองด้วย บางทีมันทำให้เมืองเรามันคึกคักมากขึ้น มีกิจกรรมทำมากขึ้น แล้วก็เปิดหูเปิดตาแล้วกันเปิดหูเปิดตาให้กับคนทำงานภาพยนตร์
อืม
แล้วก็คนเสพภาพยนตร์ครับ
อืมสำหรับนิทรรศการนี้กิจกรรมอะไรแบบเนี้ยมันพี่เป้ว่ามันแบบมีความพิเศษยังไงคะ
แน่นอนต้องมีหนังที่เราหาดูไม่ได้ง่ายๆนะครับ
อืม
แล้วก็ได้ดูในโรงภาพยนตร์ ซึ่งโรงภาพยนตร์เมืองไทยก็เรียกว่าเป็น top ของโลกเหมือนกัน
ค่ะ
ถ้าคุณอยากดูหนังดีๆในโรงภาพยนตร์ที่นี่ก็จะมีหนังดีๆแปลกๆให้คุณได้ดูแน่นอนครับผม รวมถึงการพบปะกับดาราผู้กำกับที่เขาจะมาร่วมงานครับผม
ค่ะ
คือผมเชื่อเลยว่า <laughs> ถ้าบอกว่า Bangkok Film Festival เนี่ย ผู้กำกับทั่วโลกต้องอยากมา
ค่ะ
เหมือนที่แบบว่าเราอยากไปอย่างผมได้มีโอกาสทำงานแล้วบอกว่าการได้ไป festival เป็นเหมือนเป็นโบนัสอะถ้าเป็นโบนัสที่กรุงเทพเนี่ย คนทั่วโลกน่าจะอยากมาครับ
จริงๆพี่เป้เคยสัมผัสงานนี้มาก่อนด้วยไหมครับก่อน
อืมอาจจะบอกว่าจำไม่ได้จะเป็นเรื่องโกหกนะครับ ผมจำได้ครับว่า
เออ
สิบห้า ปีที่แล้วเคยมีงานนี้ครับผม แล้วก็จำได้ว่ามีการเปิดตัวยิ่งใหญ่ มีดารามาหลายๆคนครับ แล้วก็เงียบหายไปผมไม่รู้หรอกนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าตอนนี้มันได้กลับมาอีกครั้งแล้วก็รู้สึกว่าเป็นมันเป็นฟันเฟืองที่นครใหญ่ๆเขามีกัน
อืม อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าถ้ามันมีในกรุงเทพบ้างมันก็คงเท่มากๆเลยครับ แล้วก็มีประโยชน์มากๆ เพราะว่าที่ไปมาสองสามที่เนี่ยรู้สึกว่ามันมีประโยชน์กับคนทำหนัง
ค่ะ
แล้วก็ประโยชน์กับอุตสาหกรรมภาพยนตร์จริงๆครับ กับในตัวที่เขาสร้างนะ เพราะว่ามันได้ให้โอกาสแล้วมันก็ได้สร้างความรู้ต่อยอดไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ อืมย้อนกลับมาที่พี่เป้บอกว่ามันจะมีประโยชน์กับคนทำหนังอันนี้ในฐานะที่พี่เป้ก็ทำหนังเองเหมือนกันคิดว่าแบบมันจะให้อะไรกับเรา
ก็คงให้ connection แหละ
อ่าค่ะ
ว่าเรามีโอกาสจะโดนช้อปปิ้งแล้วก็มีโอกาสจะช้อปปิ้งเช่นเดียวกันครับมันมันมีโซนหนึ่งที่เขาเรียกว่า
อืม ค่ะ
market อะครับ คืออย่างโปรดิวเซอร์ผมจังก้าสตูดิโอคาร์แมนไลน์เนี่ยเขาก็ต้องไปออกบูธที่ต่างประเทศ
อืม
ไปตลาดต่างประเทศแล้วในเมื่อแต่ถ้าตลาดมันเกิดขึ้นในประเทศเราอะทุกอย่างมันก็คงสะดวกมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็คงคล่องตัวมากขึ้นครับผม เป็นเรื่องเป็นเรื่องดีที่ควรจะเกิดขึ้นในประเทศครับ
ซึ่งพี่เป้ก็ถือว่าเป็นคนทำงานในโปรเจกต์นี้เหมือนกันรู้สึกกดดันไหมคะในฐานะ
เออผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผมผมก็มาอธิบายประสบการณ์ที่ช่วงปีที่ผ่านมานี้ก็ถือว่าเป็นเป็นผมก็เป็นหน้าใหม่นะครับ
อืม
คือปีที่ผ่านมานี้ดันได้ ได้ใช้ชีวิตเป็น เป็นผู้กำกับแล้วดันได้ไปเดินทางหลายๆที่ครับก็เลยมาแชร์ประสบการณ์มากกว่าครับไม่ได้กดดันอะไรทีมงานน่าจะเหนื่อยกันอยู่ครับเพราะว่า
ค่ะ
ค่อนข้างจะเกิดขึ้นด้วยความรวดเร็วแล้วก็ สเกลงานใหญ่ครับ
อืมค่ะ
หนังสองร้อยกว่าเรื่อง
อืม
พูดถึงความหน้าใหม่ก็คือหน้าใหม่ปุ๊บก็ปังเลยเรื่องแรกก็ปังเลยเออ
เออเออ
สมพรปากนะครับสมพรปากนะครับก็ความจริงแล้ว
เออ
วันก่อนคุยกับผู้กำกับที่เขากำกับอย่างเดียวเขาก็บอกว่า อย่างเรามันเป็นดาราด้วยไง
เออ
เออ
เออต้องยอมรับว่าเราเป็นนักแสดงมาก่อนเราทำวงการบันเทิงมาก่อนมันก็เป็นเรื่อง เรื่องการการออกหน้านี่มันเป็นงานที่เราไม่ได้ฝืนอยู่แล้วครับ
อืม
กับคนอื่นอาจจะรู้สึกว่าพอทำแล้วไม่อยากจะออกหน้าอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าออกหน้ากับผมผมก็รู้สึกว่าถ้ามันทำให้หนังเราดังขึ้นหรือว่าทำให้มีประโยชน์กับเทศกาลอ่ะก็ออกหน้าก็ได้
ค่ะ อืม
อย่างตอนนี้ The Stone เรานี่ไปกี่ประเทศนะครับหมายว่า
ตอนนี้อยู่ Netflix ครับพออยู่ Netflix เนี่ย
เออ
ก็ไปตอนนี้ชั่วทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วครับ
เออ
เออ
ขอโม้หน่อยนะครับมี
นี่เนาะได้
อ่ะโมเลย
ขึ้นอันดับมี
ครับเอาเลยทั้งไหน
เต็มที่
ขึ้นอันดับหนึ่งเมืองไทยนี่ก็เป็นเรื่องที่น่าดีใจนะฮะ
เอา
เอ
แต่ว่า
สุด
เออ
อ
ยอดแล้ว
ขึ้นอันดับหนึ่งที่เวียดนามอันดับสองไต้หวันอันดับสามฮ่องกง
เออ
โอ้โห
เนี่ยมันก็น่าจะโม้ได้เหมือนกัน
เออ
เออ
ครับโดยที่เราไม่ได้ไม่ไม่ได้มีการแบบว่าส่งโปรโมทอะไรไปนะฮะ
เออ
เออ
โปรโมทด้วยหน้าของน้องเจ้านายแล้วก็โปสเตอร์ The Stone เท่านั้นนะครับ
เออ
อ๋อ
ก็เลยก็เลยดีใจครับดีใจครับโมโมนิดนึงครับแต่ว่าก็ไม่ได้ไปฉายแบบว่าไปฉายตามเทศกาลแต่ไม่ได้ไปฉายที่ตามโรงปกติแต่ก็ตอนนี้เข้า
ค่ะ อืม
Netflix แล้วนะครับใครยังไม่ให้ดูก็รบกวนด้วยนะครับ
ก็เออ
เออ
อย่างเวลาเปิดเข้าไปแล้วมันเห็นอันดับหนึ่งอะเรามันยัง
ครับ
เออ
ไงเราแบบ
เออ feel
ใจฟู
ใจ
ใจ
ไหมคะ
เออ
feel feel feel
ความรู้สึกเรา
สิ่งแรกที่เราทำก็คือจับมือถือแล้วก็ถ่ายรูปครับแล้วก็
อ๋อ
เออ
โชว์ไปในกลุ่มต่างๆที่เรามีประมาณยี่สิบห้ากลุ่มเราก็บอกว่า
โพส โอ้
เออ
อันดับหนึ่งแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะแล้วเพื่อนๆว่าไงคะ
ตอบมาว่า
เออตอบมาว่า
เพื่อนๆส่วนใหญ่จะเงียบแล้วครับ
อ๋อ
เพราะว่าเริ่มเริ่มเริ่มบอกว่าเลิกพูดเรื่องนี้สักทีทำเรื่องใหม่เถอะ
เอ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
อ
เออ
เรื่องแรกประสบความสำเร็จขนาดนี้ มีเรื่องที่สอง
เออมีไหมพี่เป้เราเตรียมไว้หรือยังครับ
เตรียมงานบ้างหรือยังครับเป้
เริ่มมีไหมคะ
เริ่มมีไหมครับ
เพราะเรื่องแรกก็
ต้องขอบคุณทางทักก้าแล้วก็ทางกระทรวงวัฒนธรรมนะครับที่ทำให้ในปีนี้ตั้งแต่เมษาเป็นต้นมาเนี่ยรวมถึงค่ายจังก้าคาเมลายด้วยผมยัง
เออภาคสองไหม เออ
เที่ยวจนไม่มีเวลาทำงานเลยครับ
อ้าว
อ่า
พักผ่อนพักผ่อน
เที่ยวพักผ่อนเหรอพี่เป้
ไม่ไม่ก็ไปตามที่ต่างๆเลย
อ๋อ
อ่
ครับ
อ๋
า
โดดไปโดดมาโชคดีมี
อ
เออ
โอกาสได้ไปหลายๆที่ครับด้วยความที่ภาพยนตร์พาไปไม่ใช่แค่
ค่ะ
The Stone นะครับ
อืมอ๋อ
ทั้งแต่งมังวัยหนุ่มที่พาผมไปตามเทศกาล
ค่ะ
อืม
ต่างๆก็เลยตอนนี้ก็ยังไม่ได้มี อะไรเป็นชิ้นเป็นอันครับ
อ่าเริ่มได้แรงบันดาลใจหรือยังคะจากที่เราตระเวนไปตรงนู้นทีตรงนี้ทีอะไรอย่างเงี้ยพี่เป้
อืม เออพล็อตเรื่องมีไหมเออ
ครับก็ได้ ได้ jet lag ครับผม
ไม่แต่แต่
ขอโทษขอโทษที่มันยัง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 มันก็มีแหละครับแต่ว่า
ก็ไหนก็เป็น
อืม
มันยังไม่เกิดขึ้นสักทีครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ไม่แต่คนเชียร์คนเชียร์เยอะไงว่าให้มีภาคสองไหม
ไม่มีภาคสองไง
อืม
คุณอยากดูภาคสองจริงๆเหรอ
พี่เป้เออ
จร
จิริง
ง
ดูหรือยัง
เราจะแบบ
ดูแล้ว
รอดูแล้วอันนี้อันนี้งานงานค่ายงานค่ายไม่ดูไม่ได้
ดูแล้วดูสองรอบแล้ว เออ
เอ่อ ไม่รู้ครับ
อุ้ย
โล
ไม่รู้ครับว่าว่าจะมีหรือเปล่า
อย่างอย่างอย่างเรื่องเนี้ยกำกับสองคนใช่ไหมครับมีแบบเรื่องต่อไปจะแบบกำกับเดี่ยวมีโครงการไหมครับ
ครับ คือผมกับคุณวีวุฒิพงษ์เนี่ยน่าจะเป็น หยินหยางที่ค่อนข้างเข้ากันแล้วอะครับผมก็
อืม
อืม
คิดว่าผมไม่มีเขาผมก็คงทำไม่ได้แบบนี้แน่นอนเขาไม่มีผมก็เช่นกันก็เลยคิดว่าเรายังจะ
เออ
team up กันไปอย่างนี้แหละครับ
อืม
เพราะว่าถึงไม่ทำหนังก็อยู่ด้วยกันอยู่แล้ว
อืม
เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วก็เลย ก็ไม่ต้องแยกกันน่าจะอุ่นใจกว่า
อย่างตอนนี้มันเหมือนว่าปลุกกระแสพระเครื่องในบ้านเราไปเลยแบบว่ายิ่งลงใน Netflix อืม
อืมทำให้แบบ
เออคนจะมา
ขึ้นมาอีกรอบไหมดี
อีกรอบหนึ่ง
รอบ
ขึ้นเยอะๆจะได้ขายสักที ตอนนี้เช่ามาแล้วยังยังติดดอยอยู่เลยครับ
โอ้ ย
อ๋อ
ครับ
อะไรอย่างองค์ที่เอาองค์องค์ที่มานี่ยังไง
องค์นี้เท่าไหร่
องค์นี้องค์นี้ไม่ปล่อยครับ
อุ้ย
ไม่ปล่อยครับองค์นี้องค์นี้
เออ
แปดหลักต้องมี
องค์นี้มีเป็นของขวัญครับแปดหลักต้องมีไม่
อ๋อ
แต่ละต้อง
ถึงแปดแต่ถ้าให้แปดไม่ติดให้แปดปล่อย
ถ้าแปดหลักปล่อยไหมแปดหลัก
ถ้าแปดหลักปล่อยไหมฮะ
เดี๋ยวไปหา
แปดหลัก
พี่เป้ปล่อยเลย
องค์อื่นเดี๋ยวไปหาองค์อื่น
เอาไปปั่นหลัก
แปดหลักปล่อยแปดหลักปล่อยเลย
แปดหลักปล่อยเลยครับผม
ไปหลักปล่อยเลย
เออ
จะขายพระกันออกรายการบันเทิงไทยแล้วเหรอ
แต่ว่าหนังเกินแปดหลักแล้วนะ
ผมว่าอย่าเลยนะ
เออ
เออ เรื่องหนังจะไปนี่แล้วเออ
ครับผม
อืมอ่ะแล้วเอาถ้าเกิดว่าอ่ะอันนี้เสร็จแล้วงานเพลง
ครับโอ้
ไปงานเพลงบ้างคิด
หลายคนบอกทุกอย่างมันปังแล้วนั่นนู่นนี่เพลงเรา
มันมันไม่ได้ปล่อย
ก็
ล่ะ
อืม
มีเพลงที่พี่
เพลงก็เพลงก็ไก่ก็ปังเหมือนกันนะ
พี่เป้
เอ้ย
ปังเออจริง
แต่ว่ากดเข้าไปใน YouTube สิบสอง ปีที่แล้ว
โอ้
มันกลับมามันกลับมา
ถูก
ครับก็เป็นเกียรติมากๆครับเป็นเกียรติมากๆที่ว่าไก่กับมาเลเนี่ยได้
อีกครั้ง
มาเลยมาเลย
กลับมาให้สู่น้องๆ Gen Z แล้วก็ Gen Alpha ได้ฟังกันนะฮะ
เออ เออ
บางคนเป็น Alpha นะ
เออ
อ่ะโอ้เอาภาพเลยเหรอ
มาร้องให้ผมฟังนี่ตัวเท่าเอวนะฮะ
โอ้
แล้วก็
เจ็ดแปดขวบ
ก็เป็น เป็นเกียรติมากๆครับแต่ว่ามีเพลงใหม่แน่นอนครับมีเพลงใหม่แน่นอนเดี๋ยวกับค่ายวัตดักครับ
อืม
หายไปทำหนังมาปีกว่าทางค่ายเขาก็ตามแล้วตามอีกว่าเมื่อไหร่จะเอาเพลงมาส่งอะไรครับตอนนี้ก็ทำแล้วครับ
ไม่ปกติเราออกทีไงปกติเราออก
อ่า
ใช่ครับ
เออ
ออกเป็นอัลบั้มอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้ห่าง ห่างเพลงเพลง
ห่างเยอะมากครับเพราะว่าเพราะว่าหายตัวไปทำหนังเหมือนกับว่า
มันอืม
เหมือนปิดเทอมเลยครับ
อ่า
คือหายตัวไปอยู่กับภาพยนตร์อย่างเดียวตอนนี้กลับมาแล้วครับแล้วก็ค่อยๆทำอยู่ครับก็อัลบั้มเดิมนะครับอัลบั้มอกหักติดยาหมาตาย
อ่า
ออกค้างอยู่สามเพลงครับ
มันมันมันมีความมันมีความคิดถึงนะเพราะว่าหายไปนานไงเพราะว่าแบบอืม
อืม เออ
คิดถึงครับดนตรีก็สนุกครับดนตรีก็สนุก
หรือคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ย
คอนเสิร์ตก็คิดถึงครับก็มีเล่นบ้างครับมีเดือนละครั้งอะไรครับ
ไม่แต่ว่าคนเขา request ไงอยากให้แบบเป็นแนวแบบเหมือนไก่เหมือนมาเลอีกอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ไปไปไกลอยู่
เออ
ใช่ครับอันนี้อันนี้อันนี้แจ๋วกว่าไก่กับมาเลยครับ
อุ้ย
เอา
เฮ้ย
เป็นเรื่องแล้ว
ก็ต้องโม้อยู่แล้วครับทำอะไรก็ต้องโม้ครับ
เออ นี่คือ spoil ใช่
เออ
นี่เออ spoil เออว่า
ไหมคะว่ามันจะแบบ
มันแจ๋วกว่าอยู่แล้วผมแต่ว่าผมไม่ได้ออกเพลงเดียวผมจะเหลืออีกเจ็ดเพลงครับ
แล้วไปอยู่แล้ว
อ๋
อ่
ที่จะออก
อ
า
ตั้งแต่ตอนนี้ถึงถึงถึงกลางปีหน้าครับก็จะออก
อ่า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 
เป็นอัลบั้มสิบเพลง
อ่
อืม
ชื่ออัลบั้มอกหักติดยาหมาตายนะครับฝากด้วยนะครับ
า เออ
อะไร
เออ
เพลงก็ยังมีอยู่ครับแต่ถามว่าคาดหวังไหมก็ไม่ค่อยครับแต่ก็แต่ก็ทำเต็มที่ทุกครั้งครับ
เออแต่แต่สัญญาว่ามีออกมาให้ฟังแน่
โอเค มีมีไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
มีแน่นอนครับมีแน่นอนครับตามฟังกันด้วยนะครับหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าผมออกเพลงใหม่เกือบตลอดเลย
ๆไม่ทิ้ง เออ เออ
จนก่อน The Stone เนี่ย
เออ
ค่ะพี่เป้คะมีฟุ้งๆเห็นภาพคอนเสิร์ตใหญ่อะไรอย่างงี้บ้างไหมคะพออัลบั้มอัลบั้มออกแล้วอะ
เออดีใจกับน้องๆมากเลยนะครับที่แต่ละคนก็มีคอนเสิร์ตใหญ่
อืม
แบบว่าทำวงมาอัลบั้มหนึ่งสองอัลบั้มก็มีคอนเสิร์ตใหญ่แล้วดีใจด้วยครับผมผมไม่มีเลยครับ
เออ
คือไม่คิดเลยครับรู้สึกว่าอยากจะมีคอนเสิร์ตเล็กเยอะๆไปก่อน
เออ
อ่
อ๋อ
แค่แบบว่าเล่นเล่นตามร้านปกติผมก็เล่นเพลงเยอะอยู่แล้วคอนเสิร์ตใหญ่ก็ไม่รู้จะเยอะกว่านั้นได้ยังไงครับ
า ค่ะ
อืม
รู้สึกว่าถ้ามีคอนเสิร์ตเล็กเยอะๆก็จะดีใจแล้วครับ
ครับ
อันนี้ขอคอนเสิร์ตเล็กก่อนนะฮะ
อ๋อคอนเสิร์ตเล็กก่อน
<laughs> ขอความถี่
เออความดีก่อน
ขอความถี่คอนเสิร์ตเล็กเล็กสักห้าเพลงเจ็ดเพลงก็ไปนะครับผม
เออ อ่ะโอเค
โอเคขอบคุณ
โอเคคร
ขอบคุณนะครับผม
ับขอบคุณพี่เป้ครับ
ขอบคุณทุกคนครับ
ลินเตอร์นิดนึงครับ
ได้ insert นะคะ
เดี๋ยวถ่ายรูปกัน